รุ่นนี้งานพร้อมส่งแล้วนะคะ ลูกค้าจะเป็นปิดผมบางผมแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ รุ่นนี้เนี่ยผมหนาสุดของเสริมผมบางนะคะ ลูกค้าบอกเลยค่ะว่าผมสวยมากจะเป็นผมตรงแบบนี้ความยาวค่ะ จะอยู่ประมาณนะคะ ลูกค้า สิบสอง นิ้วนะคะ ลูกค้าบอกเลยว่าผมสวยมากนะคะ ใครบอกว่าปกติผมจริงๆเนี่ยผมลอนนะคะ ลูกค้าก็สามารถที่จะไปหนีบดัดลอนเพิ่มเติมได้ตามสะดวกนะคะ ลูกค้าบอกเลยค่ะว่าผมสวยมากนะปกติเสริมผมบางของเราเนี่ยก็จะเป็นทอเฉพาะแสกนะคะ ลูกค้าผมเนี่ยก็จะน้อยกว่านี้นิดนึงแต่รุ่นนี้เนี่ยพอเป็นทอเต็มเนี่ยนะคะลูกค้าผมเนี่ยจะเยอะกว่ารุ่นปกตินะคะลูกค้าบอกเลยค่ะว่าหนาสุดของเสริมผมบางในตอนนี้นะคะ ลูกค้าดูค่ะ ผมสวยมากนะคะ เวลาลูกค้าใส่เนี่ยจะมัดรวบได้นะคะ ลูกค้าเกล้าได้ทำทรงได้เข้ากับผมเราได้เลยด้านหน้ารุ่นนี้เนี่ยพิเศษกว่ารุ่นอื่นเลยนะคะ ลูกค้าเพราะว่าจะมีการทำไรผมเพิ่มขึ้นมาแบบนี้ค่ะ ไม่ต้องกังวลนะคะว่าเอ๊ะปกติใส่ปิดผมบางเนี่ยนะคะ ลูกค้ามันจะไม่มีไรผมรุ่นนี้เนี่ยทำไรผมมาให้สวยแบบนี้เลยธรรมชาติมากนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเรามัดเราทำทรงอะไรแบบนี้ก็จะมีไรผมออกมาแบบนี้ค่ะ ธรรมชาติมากนะคะรุ่นนี้ทอเต็มแผงนะคะ เวลาแสกค่ะก็จะเห็นเป็นการทอก๊อปปี้หนังหัวแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าสามารถที่จะเปลี่ยนแสกซ้ายขวาได้ตามชอบค่ะนี่เลยแสกซ้ายแสกขวาได้ไม่เป็นปมนะคะ ลูกค้าทอเต็มฐานฐานรุ่นนี้เนี่ยบอกเลยว่าขนาดจะอยู่ที่หกคูณเจ็ดนิ้วนะคะ ลูกค้าเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ว่าร้านเยอะบางเยอะมากกังวลนะคะ ลูกค้าใส่รุ่นอื่นไม่ได้เลยก็จัดไปเลยค่ะ รุ่นนี้ทอเต็มฐานเนียนๆแบบนี้ค่ะ เพิ่มไรผมให้ด้านหน้านะคะ ลูกค้าดูค่ะ ผมสวยมากจะแหวกแสกด้านไหนได้เห็นไหมคะลูกค้าเวลาเราเสยๆแบบนี้ค่ะมันก็จะมีไรผมออกมาทางด้านหน้าให้แบบนี้นะคะใครสนใจรับรุ่นนี้นะคะ ลูกค้าปกติค่ะ ตัวนี้เนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะคะลูกค้าสำหรับปิดผมบางทอเต็มนะคะลูกค้าทอก๊อปปี้หนังศีรษะรุ่นนี้ รับไปเลยค่ะ วันนี้ใครสนใจนะลดพิเศษให้เลยเหลือเพียงแค่นะคะ ลูกค้า แปดพันสองร้อยเก้าสิบ บาท อันนี้คือราคาโปรลดพิเศษให้เลยนะคะ ลูกค้าเป็นราคาโปรนาทีทองนะ คุ้มสุดค่ะ เป็นผมแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบนี้ติดง่ายเบาสบายนะคะ ลูกค้าไม่อับไม่ร้อนค่ะ แล้วดูค่ะ ผมหนาสวยมากนี่เลยนะคะ ลูกค้าดูปริมาณผมค่ะหนึ่งกำมือแบบนี้เลยธรรมชาติมากนะคะ ลูกค้า